ซี ศิวัฒน์รับมีปัญหากับเอมี่ จริง เป็นคู่รักที่น่ารักอีกคู่ของวงการบันเทิงสำหรับซี ศิวัฒน์และเอมี่ กลิ่นประทุมที่รักกันมายาวนาน สิบเจ็ด ปีแล้วแต่ไม่เคยมีใครได้รู้ว่าหนุ่มซีและเอมี่นั้นมีปัญหากันอยู่ซึ่งซีได้มานั่งเปิดใจเล่าเรื่องราวชีวิตคู่กับภรรยาสุดที่รักและยอมรับว่าชีวิตคู่ของตัวเองมีปัญหาเรื่องบนเตียงโดยซีเล่าให้บอลเชิญยิ้มฟังในรายการชำแหละโซเชียลว่าไม่ค่อยอ่ะไม่รู้เป็นอะไรเดี๋ยวนี้เล่นตัวมากเลยพอถึงเวลาบางทีเราอยากทำการบ้านก็ไปดื่มไปแล้วก็อิดออดเห็นเมียเมาก็ไม่อยากจะทำอะไรไม่ลักหลับเพราะผมให้ความสำคัญมันต้องไปด้วยกันมันต้องมีพระเอกนางเอกไม่ใช่มีพระเอกอย่างเดียวและซีก็เล่าเรื่องราวความรักกับเอมี่ให้ฟังว่าอยู่ด้วยกันมา สิบเจ็ด ปีแล้วเพิ่งครบรอบไปเมื่อเดือนที่แล้วเอมี่มีดีทุกอย่างเขามีทุกอย่างที่ผู้ชายคนหนึ่งต้องการเขาดูแลเราให้กำลังใจแยกเรื่องขี้บ่นออกไปนะเอมี่เป็นคนจริงใจกับทุกคนรักทุกคนอยู่ใกล้เขาเราได้รับพลังบวกเยอะเป็นคนจิตใจดีเราเลยรู้สึกว่าชีวิตผู้ชายไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้เขาดูแลครอบครัวรักน้องชายคนที่ใช้ลมหายใจเพื่อคนที่รักมันก็ไม่มีเวลาไปคิดร้ายกับคนอื่นไม่มีเวลาไปนั่งว่าคนอื่นมีแต่จะนั่งคิดว่าจะทำอะไรเพื่อคนที่เรารักรักเมียคนเดียวเลยจริงๆแต่ผมเคยเที่ยวแต่สมัยนี้ไม่ค่อยแล้วจะดื่มที่บ้านไม่ค่อยออกไปข้างนอกผมเคยคิดนะถ้าผมไปวอกแวกตรงนี้จะได้ไหมเพราะมันมีโอกาสมากเพราะเขาไม่เคยตามผมเลยเพราะเขารู้ว่าผมเป็นอย่างไรแต่ทุกครั้งที่ผมจะทำแล้วจะนึกถึงประโยคนี้เลยว่าถ้าเขาจับได้เขาจะพูดอะไรแล้วรู้สึกอย่างไรมันเลยทำให้ไม่ทำเพราะมันไม่คุ้มเพราะเราเห็นรุ่นพี่เป็นตัวอย่างเห็นรุ่นน้องที่จะต้องมาร้องไห้เพราะเขาต้องมาอภัยให้เราและผมก็เคยเขาเคยอภัยให้ผมหัวเราะก็เรื่องนี้แหละเรื่องนอกใจแล้วเขาจับได้ก็มีเขาเคยเจอเคยเห็นเมสเสจก็เลยมาคุยกันปัญหาบนเตียงของเรามีแค่เรื่องเดียวเลยคือยากบางทีผมก็น้อยใจนะผมก็เวลาน้อยเพราะผมต้องแบ่งเวลาไปทำงานและเล่นเกมด้วยมันก็ควรจะมีเวลาที่อยู่ด้วยกันแต่เขามีเพื่อนเยอะมีหลายกลุ่มจะเอาเวลาเขาไปหาเพื่อนข้างนอกพอเขาไปเหนื่อยจากข้างนอกมากลับมาถึงบ้านก็อยากจะพักผ่อนเราก็ไม่ได้อีกเราก็ต้องรอเราก็ต้องหาจังหวะที่เขาไม่เมามากเพราะมันก็น้อยมากเพราะกลับมาทีไรเขาเมามากตลอดก็ต้องหาจังหวะที่ไม่เมามากแล้วตะครุบเลยและบางทีผมก็ไม่ชอบกลิ่นอยากได้แบบมีสติดีๆไม่ใช่แบบเมาๆทำท่าประกอบเดี๋ยวใกล้วันเกิดจะให้ของขวัญวันเกิดซะหน่อย